สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ เอ อาร์ เค Dragon Channel และวันนี้ พวกเราจะมาเล่นเกม Dragon City ครับ มาเล่นเกม Dragon City กันนะครับ ก่อนอื่นก็ขอกำจัดความค้าง กันก่อนเลย แป๊บนึงครับแป๊บนึง ผมขอ หกสิบเก้าวิ แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง คือไม่ว่าทำไม่ได้ครับ ทำให้มันหายค้างไม่ได้ครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวเกาะทั้งสิบสองอันในเกม Dragon City ครับ ตอนนี้มันค้างเดี๋ยวครับแป๊บหนึ่งแป๊บ อ๋อไม่ค้างเลย นี่ เกาะที่ หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกคุณก็อาจจะรู้ดีแล้วนะครับว่ามันคือเกาะอะไร แต่เกาะอีกสี่อีกหกอันที่เพิ่มมานี่แหละคุณยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร ว่า มันคืออะไรไปชมกันเลย คือแบบว่า เกาะ ที่ในอยู่ในเกม Dragon City ทั้งหมดทุกคนอาจจะรู้แล้วผมไม่สู้ผมไม่บอกดีกว่าคือพวกเราจะไปสู้กันนะครับ หาผู้ต่อสู้เทพๆหน่อยนะครับไปสู้กับมันเลย นี่ก็คือกรรไกร ที่ผม เล่นเลเวลสี่สิบหก วิสเลเวลสี่ ครับเริ่มคนไหนก่อนคนไหนก่อน จัดทีมก่อนสิ นี่เลเวลเจ็ดสิบ ครับ เลเวลเจ็ดสิบเลเวลสามสิบ เลเวลยี่สิบห้ายี่สิบห้ายี่สิบห้า ไงเอาไง เอาไงครับ ถอดมังกรสีทองออกดีกว่าไหมครับ ถอดมังกรนี่ออก ถอด ก็ใช้มังกร นี่แทนครับด้วยเจ็ดสิบไม่ต้องใช้มาแล้วครับมันกาก สู้ไปเลย กด สู้ไป ที่จริงผมมีแล้วนะครับมังกร Legendary Dragon ก็เอาไปที่มันค้างครับที่มันค้างเพราะเราเทพเกินครับ ผมเทพเกินโอ้ย เดี๋ยวครับ ถ้าแพ้นี่ผมจะขายมังกรเลเวล เจ็ดสิบนะ ไม่หวาไม่ขายวาเพราะว่ามันต้องต่อสู้เพื่อเอา ตัวอื่นตัวอื่น ผมจะขายมังกร Legendary Dragon ครับ ที่เป็นมังกรทายหมุนๆเหมือนทายเหมือนลายนิ้วมือนะครับ เอาตัวนี้ก่อน สามสิบค่อยออกไปทีหลัง Legendary Dragon ผมเพิ่งฟักได้ครับ ผมจะขายสดๆร้อนๆเลย เชือบตายไป ผมสงสัยว่าผมจะต้อง ผมได้ขายจริงๆได้คราวนี้ จะไปชุดเตะเกงไก่เสร็จที่ ปู ใช่ ฮ่าตัวโฟมุด <coughs> จะน่าชนะไหม ก็ตัวนี้มันก็ยังเหลืออีกหนึ่งตัวนี่หว่า เจ็ดพันก็ผมตายแล้ว แพ้แล้วครับไม่ใช่ตาย แพ้แล้วขายมังกร Legendary Dragon ครับ ไปที่ฟักไข่กันเลย ที่มันค้างก็เพราะว่าผมไม่เล่นเทพแล้วก็ยังมันอยู่โลไอคัมภีร์ที่ทำให้ที่ฟักไข่นะครับ คัมภีร์อะไรก็ไม่รู้ที่เขาที่มันขายเพชรสองพันห้าร้อยบาท นั่นไงครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ มาขาย Legendary Dragon ใหม่ เอ๊ะ ไม่ขายดีกว่า ถือว่า กลืนน้ำลายตัวเองก็แล้วกันครับเพราะมันค้างขายยาก ถ้าว่างๆผมก็จะมาขายให้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย
What if I go stronger? What if I get higher? What if I start doing things I know I will regret? I will make my own way, I will not surrender. I will do my best until I get put under. What if I go stronger? What if I go stronger? What if I go stronger?